สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการทำธนูปลาจนถึงขัด5ว่าจะต้องไปตกปลาตรงไหนและมีจุดตกปลากี่จุดโอเคครับถ้างั้นเราก็ไปดูกันเลยว่าต้องทำยังไงก่อนอื่นให้เราว้าไปที่เมืองที่อยู่ด้านล่างสุดของแมปเลยนะครับ ดูตามคลิปมันครับกดวาร์ปมา จากนั้นก็ให้ไปทางซ้ายนะครับของตัวเมือง เราจะไปหาคน ตกปลากัน ขอพูดเกมหน่อยไอ้ธนูนี้ก็จะเป็นธนูซีรีส์เดียวกับธนูของอินาซึมะครับ The Cat กับ ดาบใหญ่ที่อยู่ในอีเวนต์ ของเมื่อก่อน นี่ครับแล้วก็คุยกับนักธนูคนนี้เอ้ยนักตกปลาคนนี้ แล้วก็เราจะมีของนะครับก่อนอื่นคือเราต้องแลกเหยื่อก่อนครับสูตรแลกเหยื่อเราจะใช้ในการตกปลาของเมืองนี้ ก็คือจะใช้ปลาเมดากะ3ตัว ในการ แลกเหยื่อแลกสูตรทำเหยื่อ อันนี้ก็เป็นตัวปรับสายเอ็นตกปลานะครับใช้สำหรับในการตกปลา ส่วนธนูก็คือเราจะใช้ปลาสีแดง4ตัว แล้วก็ปลาสีน้ำเงิน16ตัวแล้วก็ปลาสีเขียวอีก16ตัวเพื่อให้ได้ธนู มาใช้ ส่วนในส่วนของที่ใช้ขัดเกลาอาวุธนะครับ เราก็จะใช้ปลาสีแดง2ตัวปลาสีน้ำเงิน8ตัวก็ปลาสีเขียว8ตัว ผมก็ได้ทำสรุปมาให้ครับว่าต้องใช้ทั้งหมดกี่ตัวในการจะแลก จนไปถึงขัด5ซึ่งใช้ปลาสีแดงทั้งหมด8ตัวปลาสีฟ้าทั้งหมด32ตัวและปลาสีเขียว32ตัว โอเคครับแล้วก็มาคราฟเหยื่อก่อนเลยนะครับ แล้วที่เราใช้ในการตกปลา เหยื่อเนี่ยพอกดใช้แล้วก็ให้มาคราฟที่โต๊ะคราฟ มันจะเป็นสีม่วงอย่างเงี้ยครับเวลาคราฟก็ดูกันให้ดีนะครับคราฟหนึ่งอันมันได้10ชิ้นก็ดูกันให้ดีด้วยนะ ก็สีแดงนี่ก็ผมก็คราฟมาเผื่อเอาไว้ เผื่ออาจจะได้ใช้ นะครับ เราก็จะมาดูจุดแรกเลยนะครับ ที่จุดตกปลาจุดแรกกัน จุดแรกก็คือจะอยู่ตรงที่นักตกปลาคนนั้นเลยครับ อยู่ที่ฝั่งตรงข้าม ก็จุดตกปลานี่คือให้เดินตามคลิปมาได้เรื่อยๆเลยนะครับ ให้เราเดินไปที่ เรือตรงนั้นนะครับ มันจะมีจุดให้เราโหนอยู่ ที่ทางขวาก็มีโหนนะครับ แต่นั่นแหละไม่เห็น นี่ครับ โหนตามมาได้เลย จากนั้นก็ให้เราเดินไปทางขวานะครับ ตรงรูนกาดตรงนี้ เดินไปทางขวา อ้อ จุดตกปลาผมก็จะมาร์กไว้ในแมปแล้ว เนี่ยครับ นี่คือจุดที่1 จะมีปลาสีฟ้าและสีเขียวอยู่ครบเลย ต่อไปไปจุดที่2นะครับ จะอยู่ตรงที่เสาวาร์ปตรงนั้น ก็วาร์ป จากนั้นก็กระโดดลงไปได้เลย จุดตกปลามันจะอยู่ด้านล่าง มันจะเห็นเป็นแอ่งๆน้ำกลมๆอยู่ โอเค ต่อไปเป็นจุดที่3นะครับ จุดที่3ก็จะอยู่ตรงเสาวาร์ปใกล้กับหมู่บ้านตรงนั้น หมู่บ้านวิลากาอะไรสักอย่างนี่แหละ ในเรื่องกิจกรรมที่โคตรยาวที่หลายคนบ่นโคตรยาว ก็ วาร์ปเสร็จแล้วก็อยู่ทางขวาของเสาวาร์ปเลย ต่อไปก็ เสาวาร์ปอันถัดไปเลยครับ ก็คือจุดตกปลาอันถัดไป ให้เราวิ่งไปที่จุดเรียกเรือตรงนั้นนะครับ ที่อยู่ในแมป จุดตกปลาก็จะอยู่เนี่ยครับ ตรงเกาะนี่เลย เดินไป ด้านหน้าอีกนิดนึงเนี่ยครับ อยู่ตรงนี้เลยระหว่างเกาะสองเกาะ ระหว่างเป็นเกาะไหมก็ไม่รู้ เป็นหลุมมากกว่า ไม่แน่ใจ ต่อไปก็อยู่ด้านบน มุมขวาของแมปเลย วาร์ปมาปุ๊บ หันซ้ายแล้วก็กระโดดได้เลย นั่นแหละครับ อยู่บน อะไรอะ เห็ดยักษ์เหรอ อยู่ภูเขาก็ไม่รู้ ต่อไปก็ อีกจุดหนึ่งก็คือจะอยู่ที่ตรงกลางเมืองเลย วาร์ปมาที่ท่าเรือได้เลย กลับหลังหันแล้วก็กระโดดมาวิ่งไปที่เรือใหญ่ตรงนั้นที่ท่าจอดเรือได้เลย จุดตกปลามันจะอยู่ทางขวาครับให้มองที่กล่องเอาไว้ ไปยืนข้างบนกล่อง เราก็จะตกปลาได้ แล้วก็ต่อไปเป็นจุดสุดท้าย แล้วนะครับ ก็จะเป็น วิ่งไปทางด้านหลังเลยนะครับ จุดตกปลามันจะอยู่ให้ปีนขึ้นไปตรงนี้ก่อนนะครับแล้วมันจะอยู่ด้านหลัง ของตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงเกาะตรงนี้ ไม่ถึงซะด้วย เอาใหม่เอาใหม่ จุดตกปลาจุดสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นจุดตกปลาทั้งหมด ที่ใช้ในการทำธนูขัด5หรือธนู โอเคครับขอบคุณที่รับชมคลิปจนมาถึงตรงนี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหรือถ้ามีคลิปไหนอยากให้ทำก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ